สวัสดีครับ ช่อง M35 Thailand เราครับ จบภารกิจไปงานบวชมาครับผม จบภารกิจงานบวชแล้วครับผม มาถึงบ้านแล้ว สนุกสนุก ช่วยงานบุญงานบวช มาถึงบ้านเราแล้ว จบภารกิจ จบภารกิจ ตรงไป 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 ยาวมา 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 อีก เอา เอา ครับ ถึงบ้านแล้ว จบภารกิจ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวผมเอา เพราะว่าเหล้าผมอยู่ข้างหลัง
เขาให้เรามาด้วย
แอบ แอบ
เอ้ย
เอา
เอาปิดช่อง ปิดช่อง จันหอม
สวัสดีครับ M35 ครับ มาถึงบ้านแล้วครับผม
จบภารกิจ
จบภารกิจแล้ว
งานบวช
งานบวช งานบวช
เสน่ห์ของ M35 นี่ก็คือเสียงหวีดอันเร้าใจนะครับ จะสังเกตว่าเวลาขี่เราจะติดวัยรุ่นนิดนึง <laughs> ต้องมีการเบิ้ลมันสักนิดนึง เพราะว่าเสียงเบิ้ลมันเพราะ มันเพราะอยู่ตรงเสียงแหละ เสน่ห์ของมัน ก็ลุล่วงไปด้วยดีครับ ภารกิจแห่นาค คนปลอดภัย ภารกิจสำเร็จ จบภารกิจปิดจ็อบ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ช่องเราก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีแต่สิ่งที่เราชอบ เผื่อเพื่อนๆจะชอบเหมือนเรา ก็ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ